ต่อให้ช่างหน่อยอันนี้เปลี่ยน
ต่อให้รถปีศาจมาหน่อย
เอาหน้า6ออกนะครับใส่5 ครึ่ง หนีไม่พ้น <laughs> อ้าวโดน120ก่อนอื่นต้องสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ <coughs> พี่สมคิดเรามีของเล่นใหม่อีกแล้ว มาให้ชาวแก๊งปวดหัวกันอยู่เรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่160นะครับเป็นอะไรนะ
115 LM
115 LM 115 LM นะครับยันมา115 LM
โอ้
โอ้ดูว้าว
ปั๊ม
อัพเป็น
เป็น150
150ตัวนี้ใส่แคมป่ะ
ใส่ครับ อันนี้ช่วงทดลองอยู่
อันนี้ยังไม่เต็มระบบนะครับแต่ว่าเอามาลองกับ120ช่างหนูนะครับ เพราะว่าตัวนี้แปลงไปไดเรกแล้วเนาะ
ครับ
เป็นไดเรกแล้วนะครับ
สนใจงบไม่เกิน 20,000 ครับทำเต็มเลย
ถ้าสนใจก็งบไม่เกิน 20,000 นะครับพร้อมแต่งให้ด้วยใช่ไหมอะไรแต่งจบอ๋อจบเลยใช่ไหม
จบเลยแคมด้วย ครับ
ก็เนี่ยนะแปลงเป็นไดเรกนะครับ ก็จะมีอยู่คลิปนึงนะครับตัวนี้ที่ผมเคยไปถ่ายไว้นะครับที่ว่าพี่สมคิดไปย่ำใกล้ๆผมนะครับที่ว่า
หน่อย
ที่ว่าเสียงดังโลๆนะฮะ ไม่รู้ว่าเสียงอะไรนั่นแหละตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้เลย เดี๋ยวจะหาว่าหลอกนะครับนี่
115
115นะครับนี่ LM นะครับเทียมเครื่อง
เตรียมทั้งเครื่อง
สายแปลงนะครับตัวนี้ ก็เดี๋ยวรอช่างหนูมานะออกมาแล้วโน่นเดี๋ยวเราจะ
จะรีบมาทำไมเดี๋ยวจะลองสักรอบเออ
ดูก่อนนะครับว่า ตัวนี้ กับตัวช่างหนูนะครับ ตัวไหนจะ วิ่งกว่ากัน แต่รถช่างย่อมแรงเสมอมีคนบอกไว้ นี่ ว้าวติดมือดีซะด้วย พระเจ้า แต่ว่าเป็นโครงที่ใส่ตัว160อยู่ใช่ป่ะ ไม่ใช่คนละตัวอีกเหรอ ไอตัวที่โครงใส่160อยู่อ่ะ อ๋อมีสองคันมีสองคันนะครับไม่ใช่ตัวที่ใส่160นะครับ มาแล้ว วันนี้120จะโดน115แดกหรือเปล่า
รถอะไร
เดี๋ยวมีสะดุ้งวันนี้เดี๋ยวมีสะดุ้ง <laughs>
ขอให้สะดุ้งเถิด
นี่ ทีมนี้มันยอมก็ไม่ได้จริงๆนะ
รถปั่นโน่น เขาทำไม่อย่างน่าเกลียดเลยหลมๆไปลุยเขาเลยอ่ะ
ใครมาปั่นอ่ะ ทางหนูไง
แล้วก็บอก ไม่กลัวลม
แล้วผมไม่กลัวลม เฮ้ยเบา
คู่แข่งไม่ได้เลย
เอ้ยขู่ไฟตรงข้ามอีก ใจคอไม่ดีแล้วมันเนี่ยฝั่งตรงข้ามนะ หลับเปล่า เดี๋ยวมาคืนนะหลับเปล่ามา บอกแฟนๆ FC เนี่ย
ก็คือนอนไม่หลับเลยอ่ะ
<laughs> แย่นะ ถึงก็ไม่เอา ZT มาเลยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยรอบตัด
โดนหนูแน่นอน
โดนเกียร์หนึ่งนะยังหนู
โดนหนูแน่นอน
ไม่รู้อะไรหลุดนะเดี๋ยวขึ้นมาดูก่อน ตัวนี้จะเป็นของช่างหนูนะครับเดี๋ยวว่าสักครู่ จะได้มีการเปิดฉากกันแน่ สำนักเดียวกันด้วย
สายเลือด
ศึกสายเลือดระหว่าง <laughs> เจ้าปีศาจนะครับศึกสำนักปีศาจ
อันนี้ลูกน้องปีศาจ
<laughs> วินหน้าหกด้วยนะครับทุกคนนี่ผมจะบอกเลย แล้วก็มาพร้อมกับขุบเรือ
คนนี้เรามีโจทย์หลายโจทย์อยู่
ได้นะครับ อ้าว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 เอ้ย โอ้ โอ้โห มาแล้ว อ้าวโดน120เออ เหมือนพี่สมคิดจะหนีไม่ออกนะครับ เพราะว่า เมื่อกี้ออกตัวก่อนช่างหนูมันก่อนหน่อยนะครับ อ้าวสงครามควัน อ้าวอ้าว อ้าว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วทันแล้ว เอาแล้ว โอ้ เน่โอ้ยโกงด้วยเลี้ยวกลางกระทงไอ้ เฮ้ย ไม่ทันนะ เออ เลี้ยวกลางกระทงหนี แม่ เลี้ยวกลางกระทงหนีก็ได้อ่ะ ขี้โกงเลี้ยวกลางกระทงด้วยอ่ะ โอ้ มีขี้โกงด้วยนะทุกคน
พี่โกงอ่ะ
อัดอยู่นะ
ก็ ดีคนละอย่างนะ น้องกำลังดีนะครับ
มาแล้วนะเดี๋ยวผมจะสอบถามว่าเป็นยังไงมาเลี้ยวกลางกระทงเลย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว
ตามไม่ทันอ่ะ
เป็นยังไงไปเลี้ยวกลางกระทงอ่ะ เฮ้ย
มันถึงโค้งแล้ว
อาโค้ง
ไม่ทันเลยอ่ะ
โอ้
เดี๋ยวใส่ 5ก่อนอันนี้4
ตาย
ครึ่งนะ
อ๋อนี่4 ครึ่งนะครับอันนี้
26,800
6,800อันนี้อ่ะ
4 ครึ่ง 8 7
4 ครึ่ง 1,700เอาละ
เอางี้เดี๋ยวผมจะใส่5แล้วก็ใส่ขุบตัวรุ่น เอาลองกันใหม่
เดี๋ยวใส่5แล้วก็ใส่ขุบ ตัวนี้ ได้
แต่ตัวนี้กำลังได้นะ ตอนเดินเบาอ่ะ
เดี๋ยวขึ้นไปเปลี่ยนใหม่ใช่ไหมโอเค แหมมีการแลกรถก็ขับอีกนะ
ให้ลองดู
ขอให้ลองดูใช่ไหมเดี๋ยวให้ช่างหนูลองดูก่อนนะครับ
ถ้าเกิดไม่ไปแค่นั้นแหละถ้าเกิดเอาแคมกำลังอ่ะก็อย่างเงี้ย
ต้องแลกกัน
ไปดูเด็กหัวแตกแน่นอนไม่หนูว่า นี่ดันออกสูงเลยพี่ เหมือนข้างล่างตื่น
ทำไมอ่ะให้กันไปเปลี่ยนก่อน5 ครึ่ง
เอ๊ะ
โอ้มันเดินไวจัดว่ะ
เมื่อความข้องใจบังเกิด เราก็ต้องเปลี่ยนขุบกันลองนะครับ อยากรู้ว่าอุปกรณ์ต่อพ่วงนั้นมีผลขนาดไหนนะทุกคนเดี๋ยวได้รู้กัน <laughs> เดี๋ยวดูคลิปนี้ โอ้ย
จะลืมเก็บกูด้วยนะวันนี้เนี่ย นั่นหรอต้องผ่านมาลูกเลยเฮ้ยขอโทษลูกกู
เดี๋ยวเอาขุบของช่างหนูนะครับใส่รถพี่สมคิดนะ ก็ ไม่ใช่ตัว160นะเป็น ยันมาตัว115ครับอัพ150ครับตัวนี้
เอาไปละสับเลย สับเลยเปล่า
แล้วช่างหนูก็จะเอาขุบ <laughs> เขาเรียกขุบอะไรดีเลยนะ
ไปได้ไหมเนี่ยขุบอย่างเงี้ย
ไอ้ขุบพังรถเนี่ย <laughs> ขุบอันเนี้ย
ต้องค่ารถ
โอ้ <laughs>
ตายแล้ว
ตายขายแตก
จะเล่นอะไรให้ปลอดภัยนะเพื่อนๆ
<laughs> อันนี้ขับโดยผู้ชำนาญการนะครับ <laughs>
ก็วิ่งไหนมา
<laughs> เปลี่ยนอุปกรณ์ไปรู้เรื่องเลย สายหัวเลยอย่างหนูบอกสายหัว โทรศัพท์โทรศัพท์ โทรศัพท์
ถ้ารถไม่ปีศาจไปไม่ไหวนะครับ
<laughs> โอ้หนักใช่ไหม
ถ้าเป็นผมนะเผาไฟอย่างเดียวเลยเอาไปทำเศษเหล็ก
โอ้ ใช่เอาขายเป็นเหล็ก
โอ้หนักอะไรก็หนัก
อ้าว <laughs> ไป เดี๋ยวเราจะได้รู้ผลนะว่าอุปกรณ์นั้น มีผลขนาดไหนนะครับจากที่ว่ารถช่างหนูวิ่งอยู่เมื่อกี้นะ เพราะว่าลองเปลี่ยนขุบกันแล้วนะครับ <laughs> จากความนะ เอาแล้ว แหมเหมือนสมคิดมันจะชอบใจนะ <laughs> ถึงก็ใส่หัว <laughs> โอ้มีผลจริงๆนะทุกคนเหยียบตูดด้วย เหมือนว่าช่างหนูจะได้ไหลปลายนะครับ แต่พอช่วงนี้แหละตามไม่ทันนะ หุบมันลั่นนะครับทุกคน เหวี่ยงครับถ้าขับไม่ดีเดี๋ยวคว่ำได้นะฮะ ตัดไปแล้ว2 นาทีเมื่อกี้นี้อันนี้ใหม่
ผมไม่ได้ซื้อขึ้นเลยอ่ะ
ฮะ ก็วิ่งอะไรขนาดนั้นล่ะ
โอ้โหประกอบกินใส่รถเขาอีก
เอาต่อให้ผมนะ ฝากบอกคุณประกรณ์ด้วยนะ
เอาเดี๋ยว เปลี่ยนพื้นใหม่นะครับ เมื่อกี้ดินมันเละเกิน
ต่อให้ช่างหน่อย
ต่อให้ช่างหน่อยอันนี้เปลี่ยน
ต่อให้รถปีศาจมาหน่อย
เอาหน้า6ออกนะครับใส่5 ครึ่ง นี่นะมาเปลี่ยน
ถ้ามันเป็นแคมรอบต้องแซงเขาได้
เอามาลองพื้นนี้นะครับเมื่อกี้ที่ลองอยู่ตรงโน้นโน่นนะครับ พื้นโน้นนะครับ รู้สึกว่าดินมันจะเละไปนะมันดูดรถ ลื้อไปเนี่ยกลับไปลื้อไปเนี่ย
ลื้ออยู่แล้ว
ลื้ออยู่แล้ว
แหมหลอกให้เราทำเค็มกำลังเหมือนกันเหรอ
เออ
แหมแผนสูงนะ ลองเลยลองเลย
ไปลองล้อมก่อน
เออตรงนี้ ลองกำลังอ่ะ
ไป โอ้ เสียงแสบหูอ่ะ
อะไรนะโอ้โห
โดดโดดโดด
โอ้ไปยิ่งวิ่งกันได้แล้ว ไปจุดเสียงเลย เนี่ยดีกว่าเดิมอ่ะ มีควันขาวอ่ะ
แดกน้ำมันเครื่อง
ใครอ่ะ
แดก
ไม่มีควันขาว
ฮะ
ไม่มีควันขาวเลย
ก็ยังว่าผมว่าให้เจ้าของใส่
นี่นะ5 ครึ่งของสมคิดใส่หน้าหานะครับ โอ้เสียง แสงแล้ว หนีไม่พ้น <laughs> ขนาด พี่สมคิดใช้ขุบของช่างหนูนะครับ โอ้เสียงดุดีจัง เอาเดี๋ยว พี่สมคิดทำการเทสเองนะครับ จะหาความแตกต่างของแคมนะ เสียงมันดุดีนะทุกคน เสียงดังแน่นๆ ก็เป็นท่อช่างเก่งรุ่นแรกเลยนะครับ
รุ่นแรกๆเลย
โอ้ไปหูดับตับไหม
อันนี้ซื้อ5,000ก็ไม่ขายนะ
ห่วงใช่ไหม ก็โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ
ไอ้แคมตัวนี้ผ่านเลย
สวัสดีครับ
อ่านเลยเนาะ